คลิปนี้นะคะแอดจะพามาส่องค่ะ Facebook ของ ลิซ่า blackpink นะคะก่อนที่เธอค่ะจะมาเป็นเด็กฝึกในค่าย YG นะคะแน่นอนค่ะว่าเมื่อก่อนนี้นะคะลิซ่าเองนะเธอก็มี Facebook นะคะเหมือนกับเราๆนี่แหละแต่พอเธอนะไปเป็นเด็กฝึกใน YG นะคะ YG เองก็มีกฎค่อนข้างเข้มงวดนะคะนั่นก็คือไม่ให้เล่นโซเชียลนั่นเองนะคะแล้วก็ลิซ่าเองนะคะก็เหมือนกับว่าเคยหลุดโป๊ะเหมือนกันนะเพราะว่ามีคนนะคะเคยเห็นว่าเธอนะคะมาอวยพรคุณแม่ของเธอนะคะผ่านทาง Facebook ของคุณแม่ของเธองงไหมคือพูดง่ายๆว่าไม่อนุญาตให้เล่นของตัวเองใช่ไหมแต่ว่าอยากจะอวยพรคุณแม่จะทำยังไงนะคะก็เลยไปอวยพรคุณแม่ตัวเองใน Facebook ของคุณแม่ของเธอค่ะก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยก็หลายคนก็คาดว่าเอ๊ะเนี่ยคงจะเล่นนะแล้วก็เข้ามาเล่นผ่านทาง Facebook ของคุณแม่ของเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเนี่ยก่อนหน้าที่เธอจะไปเป็นเด็กฝึกนะเธอก็มี Facebook อยู่เหมือนกันนะคะแล้วเธอก็มีการโพสต์ภาพภาพนี้ลงไปค่ะพร้อมกับแคปชั่นนะคะที่เขียนตรงนี้ค่ะว่า I am happy to be myself นะคะนั่นก็แปลนะคะเป็นภาษาไทยง่ายๆค่ะว่าฉันนะคะมีความสุขค่ะที่เป็นตัวฉันเองนะคะก็แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนะคะจนตอนนี้เนี่ยลิซ่าก็โตเป็นสาวขนาดนี้แล้วนะคะเมื่อมีคนค่ะไปถามค่ะว่าถ้าเกิดใหม่ได้เนี่ยลิซ่าอยากเกิดเป็นอะไรนะคะซึ่งเธอค่ะก็ตอบว่าก็ยังอยากจะเกิดมาเป็นลิซ่านี่แหละอยากจะเกิดมาเป็นตัวฉันเองนะคะก็ต้องบอกว่าเธอนะคะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะรักตัวเองเป็นนะแล้วก็มีความสุขเนาะในการที่แบบว่าก็รักตัวเองอะมีความสุขที่เป็นตัวเองก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโมเมนต์นะที่น่ารักจริงๆค่ะแล้วก็เอารูปนะตอนสมัยนู้นนะเอามาให้ดูด้วยนะคะ ส่วนถ้าจะถามนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยลิซ่าเล่น Facebook หรือเปล่านะคะก็อาจจะไม่สามารถตอบได้แบบ 100% นะแต่ก็ส่วนตัวก็คิดว่าน้องก็คงจะมีเล่นนะมั้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกใครอย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่าอันนี้เคยมีคนมาตั้งกระทู้ถามเหมือนกันนะว่า ลิซ่าเล่น Facebook อยู่หรือเปล่าแล้วก็มีคนเขาก็เข้ามาตอบนะประมาณว่าเคยเจอกับลิซ่านะเมื่อประมาณสัก3 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เคยแบบว่าถ่ายรูปลิซ่าตอนที่เห็นเธอนั้นกำลังนั่งเล่นแบบเล่นมือถืออยู่แล้วก็เหลือบไปดูว่ามันเป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องนะแต่ว่าวันนี้ค่ะก็เอามาให้ดูนะเป็นภาพของเธอตอนที่เธอยังเล่น Facebook อยู่แล้วก็เป็นภาพในอดีตนะคะมาพร้อมกับแคปชั่นโดนๆนะคะที่ว่า I'm happy to be myself นะคะนั่นก็คือ มีความสุขนะฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะคะก็เอามาฝากแล้วกันค่ะสำหรับวันหยุดวันนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบเนาะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า